ทำไมก่อนกินยา Lithium ต้องตรวจเลือดก่อน ก็ใครกินยา Lithium อยู่นะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าต้องเจาะเลือดอะไรกันบ้างก่อนกินยานะครับ ก็ยา Lithium นะครับ จริงๆอยู่ในตารางธาตุนะ ตอนเด็กๆเราจะท่อง Lithium โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียมนะครับ ซึ่ง Lithium เนี่ยมีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วนะครับ ใช้ในการรักษาโรคไบโพลาร์นะครับ ซึ่งไอระดับยา Lithium เนี่ยมันจะอยู่ range ที่แคบมากๆในการรักษาครับ คือประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง นะครับ จะสังเกตว่าเราจะจะเจาะ Lithium level ประมาณทุก สาม เดือนถึง หก เดือน นะครับ ถ้ามันเกินไปหน่อยก็มีพิษนะ น้อยไปก็ไม่ได้ ไม่มีผลต่อการรักษานะครับ ซึ่งไอ้ Lithium เนี่ยมีผลกับอะไรบ้างนะหนึ่งก็คือค่าไตนะครับ คุณต้องเจาะค่าไตก่อน คือค่า บี ยู เอ็น creatinine คือการค่าการทำงานของไตและอย่างที่ สอง ที่เราต้องเจาะก็คือไทรอยด์นะฮะ ต้องเจาะค่าที่ว่า free ที สาม free ที สี่ ที เอส เอช นะฮะ ต้องดูระดับไทรอยด์ว่ามีผลกับไทรอยด์ได้ แล้วก็บางทีนะครับ อาจจะมีการตรวจปัสสาวะ หรือตรวจระดับเกลือแร่ในเลือดในบางครั้งนะครับ